สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยายสามก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งเมนู ซึ่งเป็นเมนูที่ยายสามชอบ แล้วก็ ทุกท่านคนแก่คนเฒ่าแถวบ้านเราก็จะชอบนะคะ เมนูปลานึ่งแจ่วนะคะ เมนูปลานึ่งแจ่วโดยใช้น้ำปลาร้ายายสามนะคะ ปรุงรสชาติหมักปลาก็จะใช้น้ำปลาร้าแล้วก็แจ่วก็จะใช้น้ำปลาร้านะคะ ผักนะคะที่ยายสามเตรียมพร้อมที่จะมาทำปลานึ่งแจ่วน้ำปลาร้านะคะ นี่เลยค่ะผักปัง แล้วก็ ถั่วพู กระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบนี่จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็แต่กระเจี๊ยบนี่เราไม่ได้ปลูกเองค่ะ เราซื้อที่ตลาดมานะคะ วิธีการหมักปลานึ่งแจ่วของเรานะคะ ปลานิลที่เขาหั่นไว้เรียบร้อยในตลาดนะคะยายสามก็จะซื้อที่เขาหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรา จากนั้นก็ มาตำกระเทียม ตำกระเทียมพอบุบๆนะคะ แล้วนำลงใส่กับปลานิลที่เราล้างสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นพระเอกของงานเรา หมักด้วยน้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะ ต้มยำทำแกงอ่อมก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เราก็เท น้ำปลาร้าลงไปที่ เนื้อปลานะคะ จากนั้นเราก็จะหมักคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ย กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นน้ำปลาร้าหอมกรุ่นนะคะนี่เห็นไหมคะ หอมมาก หอมหอม หอมกลิ่นน้ำปลาร้าของยายสามแล้วก็คลุกเคล้ากับกลิ่นกระเทียมนะคะ เราจะหมักปลาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากที่หมักปลาเสร็จเราก็จะไปเก็บผักบุ้งเพิ่มนะคะเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ เก็บได้นิดเดียวแต่ว่าอยากมาหมักปลาให้เข้าเนื้อก่อน หลังจากที่เราหมักเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะสักพักหนึ่งเราก็ไปทำอย่างอื่นเราจะ หันไปทำแจ่วนะคะโดยใช้น้ำปลาร้ายายสามเช่นกันแจ่วน้ำปลาร้ายายสาม